อยู่นำคอยไปหยังก็อยู่นำคอยผัวบ่ได้หา
อ้าวผัวเป็นหยังคือบ่หา
บ่หาแล้วเนาะคนกินอันนั้นน่ะมันไปนะ
อ๋อ
คนเล่นคนกินนะ
อ๋อ
ก็ง่ายคือครัวบ่สนใจ
บ่สนใจนะเฮ็ดเวียกคอยก็เฮ็ดเพรียวคอยอยู่ในเฮือนคอยนี่ก็
บ่สนใจนำลูก
อืม
บ่สนใจนำลูกนำเต้าเลย
บ่จักลูกบ่จักเต้าเลยเพิ่นนั่น
อ๋อ
มีก็กินบ่มีแล้วก็อยู่
แบบว่าบ่ได้ฮ้ายบ่ได้ตีกันบ่ได้ทะเลาะกัน
บ่บ่ได้ตี
อ๋อ
บ่ได้ให้แล้วเราอยู่แต่ลาว
อ๋อ
มันบ่ได้ชน
แบบว่าคนติดอะ สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็มาอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าอยู่บ้านปะไหล เมือง อาจสะพังทองพี่น้องเนาะแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยเนาะในบ่ก็ได้เดินทางเข้ามาอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเนาะที่ว่าบ่จอยก็บ่เคยมาถ่ายจ้าเทื่อดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าก็ เห็นในคลิปเขานั่นแหละพี่น้องเนาะ เทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะก็เลยสิเข้ามาเยี่ยมมายาม มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าครอบครัวเพิ่นเป็นจังใดพี่น้อง ทุกข์ยากปากหมองเนาะ ฮะแบบว่า ข้าวน้ำจำปาก็บ่พออยู่พอกินลูกเพิ่นก็หลายคนพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันแล้วก็ไปสอบถามนำกันเลยพี่น้องเนาะว่าเพิ่นอยู่จักคนพี่น้องทั้งหมดเนาะ กินข้าวกินน้ำเพิ่นหากินแนวใดอยู่แนวใดพี่น้องเนาะไปแต่ละมื้อแต่ละวัน ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ยว้าว อาจารย์ คือสิล่มไปเลยพี่น้องเลยเนาะ นี่ อืมเฉยมาทางนอกๆกันนะ อืม สบายดี นี่สบายดีด้วยนาง
สวัสดีนี่สวัสดี อย่าดื้ออย่าดื้อดื้อนั่งเลยดิอย่าไปกินขนมได้
บ่ บ่ดื้อเด้
ทำ
นี่แหละพี่น้องเลย นะ ติดแน่ๆ
ติดคอยหมดบ่
ติดใจคือกันนะ โอเคเนาะพี่น้องเลย อืม
สบายดีเอ้ย
สวัสดี
สบายดีป่ะคำน้อยเบิดสุขทุกคน
สวัสดีลูก
อื
สวัสดี
ม
อย่ามาวิ่ง
เนาะก็เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่บ้านปลาไหลเนาะบ่จ้อย
แมน
ซึ่งทางเฮาก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะ
ครั้งแรกคือกันพี่น้อง
ครั้งแรกเพราะว่าขี่รถผ่านทาง อ่า ขี่รถผ่านทางมาเลย เห็นยายคนหนึ่งเนี่ยนำไอ้ลาจับไว้นี่
จับแม่น
<laughs>
คนหนึ่งแนะนำมาเนาะก็เลยอยากมาถ่ายลองเบิ้งให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ้งเนาะ
แม่ แม่
อืมเป็นในทางครอบครัวเอ่ย
โอ้ยบ่มีนี่แหละ
บ่มี
บ่มีมาหยังก็บ่มี
อ๋อ
น้องเอ้ย
ให้หน้าก็มีอยู่บ่
มีอยู่ให้หน้านี่บ่หลาย
ลา
อืม
เฮ็ดหน้าก็หน้าชิบชอบ
หน้าสิบสอบ
อ๋อ
กลุ่มอยู่กลุ่มกินบ่
ข้าวหันเคยกลม ชิบชอบบ่กลม
อ๋อลูกจักคน
ลูกหลายหกคน
ลูกหกคน
หกคน
ว้า ลูกหกคน
อืม ใหญ่มาแต่บ่
ช้ำนี้แล้ว
อ๋อหัวเพียงหัวนี้
โดย
ไปทางไหนเบิดแล้วสิ
อืม
ไปพุ่นอยู่เฮือนเขาในสาว
อืม
ลูกหกคนหนึ่ง ไปเช้าอยู่ห่มก็ได้บ่จ่อยแล้ว
ลูกหกคนเนาะ
เป็นทางพ้นมันแดดเนาะ
มานั่งพี่บ่จ่อยใส่ไม้อยู่
ลูกหกคนเนาะถ่ายแก้วก็ได้
เอื้อยนะชื่อยังน่ะ
สือเตี้ย
เอื้อยเตี้ย เป็นคนหมู่บ้านเนี่ยเลยบ่
บ้านนี้แหละคอยคนบ้านนี้
แล้ว แล้วก็บ่ได้ปิดหน้า
เป็นมาพี่ล่ะ
เนาะ มันก็ไม่ได้ว่า
เนี่ยมาเป็นไปพ้นพอ
มุนมุน มุมเนาะพี่น้องมันแดดเมื่อกี้นี่แดดไหล เนาะ
เดี๋ยวนะ
อืมเนาะ
เอ้ยนี่เอ้ยเตี้ย อายุจักปีแล้วเอ้ย
ห้ามบ่จัก
บ่จัก
บ่จักอายุ
อืม
บ่จักอายุ
โอ้ผู้ผัวได้ซะ
และ
พวกห้ามบ่จักจะอายุเราเท่าไรบ่จักห้ามบ่จัก
ผัวก็บ่จักคือกัน
เราฮู้จักแล้วแล้วเนาะคอยบ่ฮู้
คนวันเดียวกันบ่
แล้วบ้านปงลิงมันได้บ้านไกลบ้านโรงแฮนมันได้ บ้านนาชวางจัดสันจะฮู้นะ
อ๋อ
ทางนั้นบ้านพวก
มันปงลิง
เออ
แล้วลูกแต่ละคนอายุจักปีแล้วนี่
มันปง
บ่จักมันน่ะเลี้ยงซื่อๆน้องก็เลี้ยงซื่อๆลูกข่อย
อ้าว ลูกก็บ่จัก
บ่จัก
ลูกกกหากับว่าอายุเท่าไหร่จ้ะวะหมดแล้วบ่สิบสาว
สิบแปดนี่แหละ
สิบแปดอันนี้ผู้
อืม
สิบแปดปี
ผู้รองลงมาบ่หรือบ่แม่นหรือมีอีก
มีอีก
มีอีก แล้วผู้นี้ผู้ที่สาม
อืม
ผู้นั้นเป็นอ้ายผู้ตัวใหญ่หันตัวสิบแปดฮะ
อืม
สิบแปดปีฮะ
แต่นี่นะคนน้อยเลยสามคน
จักอยู่บ้าง
น้อยสุดแม่นว่าสามคน
แสดงว่า
สี่คน
คนที่สี่เนาะอันนี้
ตัวน้อยหันผู้ อยู่พุ่น
อ๋อ
บังกล้องนั่งดีๆลูกล่ะ
สี่คน
แสดงว่าลูกหลายอีหลีเนาะเอ้ย
โดย
แต่ละมื้อแต่ละวันนี่หาพากันหาหยังกิน
หาแล้วอยู่น้ำคอยไปสั่งก็อยู่น้ำคอยผัวบ่ได้หา
อ้าวผัวเป็นหยังคือบ่หา
บ่หาแล้วเนาะคนกินอันนั้นน่ะมันไปนะ
อ๋อ
คนเล่นคนกินนะ
อ๋อ
ก็ง่ายคือผัวบ่สนใจ
บ่สนใจนะเฮ็ดเวียกคอยก็เฮ็ดเพรียวคอยอยู่ในเฮือนคอยนี่ก็
บ่สนใจนำลูก
อืม
บ่สนใจนำลูกนำเต้าเลย
บ่จักลูกบ่จักเต้าเลยเพิ่นนั่น
อ๋อ
มีก็กินบ่มีแล้วก็อยู่
แบบว่าบ่ได้ให้บ่ได้ตีกันบ่ได้ทะเลาะกัน
บ่บ่ได้ตี
อ๋อ
บ่ได้ให้แล้วเราอยู่แต่ลาว
อ๋อ
มันบ่ได้ชนกับลูกและเมีย
แบบว่าคนติดอันนั้นแหละมันแบบ บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
บ่
อืมมีแต่ทางลูกทางเมียนี่แหละเห็นเนาะ
เฮ็ดกับลูกค่อยนี่แหละ
อืม
เราบ่สนใจ
ยันว่าบ่มีแต่ให้มาบ่ได้กินอย่างฉันอย่างซี้
บ่เราบ่ได้ให้
บ่ได้ให้เนาะ
บ่ได้ให้บ่ได้ตีดอก
อืมแต่ว่าอยู่ไผอยู่มัน
อยู่ไผอยู่มัน
ค่ำมาแล้วยังเห็นหน้า
แม่น
อ๋อ ยันว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ว่า
ไปตามประชาเพิ่นนั่นแหละ บ่ได้ฮู้จักประชังได้น้องเอ้ย
เพิ่นน่ะบ่
เราเป็นบ้าแล้วเราหัวเราอยู่กะ
อยู่ผู้เดียวก็หัว
อยู่ผู้เดียวก็หัวหมดคืนเราหัว
อ้าวเจ้าบ่ย้านบ่
ย่านคือกันแหละเฮ็ดอะไร เฮาก็ระวังเบิ่งนี่แหละ
เนี่ยว่าย้านเรา คิดหยังมานี่ห่วย
หักหลายคนแล้วได้ตีเมียตีลูกเขาว่า
อ๋อ
หลายคนแล้ว
แต่เพิ่นเห็นบ่ได้ตี
บ่
คิดมาผู้เดียวก็หัว
ทางเอื้อยก็เคยบอกให้เพิ่นเลิกบ่ซะ
บอกแล้วเราบ่พังน้องเอ้ย
อืม ญา
บอกแล้วก็บ่ฟัง
เออ
ญาติพี่น้องเพิ่นก็บอกบ่
บอกคือกันหมดนั่นแหละไผก็บอกมันบ่พัง
อืมก็เลยปล่อยตาม
ปล่อยตามใจมัน
เลย อืม
ก็เลยเลยตามเลยเนาะ
มันตามเลย
อืม
และแต่ละมื้อพาลูกพาเต้ากินข้าวกับหยังลูกหลายปานนี้
หาหน่อไม้ขุดกระปู
เอาหน่อไม้พูดกับปูนี่
อืม
หาหน่อไม้คนกระปู
เพิ่นก็กินเนาะข้าวหยังก็ได้
กิน กินข้าวหันเฮาบ่จักทิพย์
บ่ยาก
แบบเสื้อผ้าหน้าแพรลูกนี่เอาเงินมาให้ซื้อ
บ่มีแล้ว
นุ่งของเก่าเขาบ่
นุ่งของเก่าเขาหมดได้นี่เลย
อ๋อ
ถ้วยสิตักกินก็บ่มีนางเอ้ยเฮาหั่น
อืม
ปะห่มแพรตุ้มก็มึงแต่ของเพิ่นให้
อย่าอยากกันหำ
แถวบ้านนี่แหละให้อยากกันลูก นั่งดีๆลูกนั่งดี
มีแต่ไทบ้านเอาให้
มีแต่ชาวบ้าน
แถวบ้านนี่แหละเขาให้มาแล้วเขาก็ให้
อ๋อ
เพิ่นสงสารนี่เมื่อย
ชงชาน
สงสาร
เฮาบ่มีแล้วเพิ่นชงชาน
คือ อืมเคยบ่พาลูกอดอดอดอยากอยาก
อดค่อยค่อยๆผ่านไปแล้ว
อืมแบบพาลูกไปขอนะบ่
บ่มีข้าวก็เฮาก็อด
อ๋อ
ไปขอแถวบ้านแถวพุ่นละค่ะ
จักมือบ่ได้กินนะอดหึงชุดนะ
ห้องแล้วบ่ได้กินกันเนาะ
จักมือเลย หึงชุดเลย
เวลามือหนึ่งก็บ่ได้กินบางเทื่อก็ช่องมือบ่ได้กิน
โอ้
ข้าวหั่นชวนลูกอดหั่น
อ๋อลูกบ่ให้บ่เด็กน้อยเขา
เขาก็บ่ได้ให้ อยู่แล้วน่ะบ่มี
อยู่อยู่ไปเนาะ
อยู่ไปเฮาบ่มี
อยู่สมบ่มีอ๋อ
บางเทื่อน่ะมีเงินซื้อไหมทองหนึ่งช่องทองละกินกับลูกนั่น
อืม อย่าลิ้นมัน
อย่าลูกอย่าเฮ็ดมัน จักจำได้
อืมใส่น้ำหลายๆก็พากันสดกินน้ำกินในเนาะ
อืมใส่น้ำละลาย
อืม
และข้าวสิบสอบมากุ้มได้จักเดือนเอ่ยนี่นะ
โอ้เดือนหนึงสองเดือนขึ้นมันได้อะ
ปีนี้ได้จักสอบแล้วค่ะ
หันได้ชิบชอบ
ปีนี้หันได้
ปันเลยหากปันเมื่อกี้นี่ หากันแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
สิบสอบคนกินผัด
อืม
คนหลาย
เจ็ดคนบอกกินนะข้าวสิบสอบ แปดคน
รวมถึงแม่ป่ะ
รวมหมดและ
แม่
รวมหมดทุกคนนั่นแหละ
ครอบครัวเจ้า
เออแม่
แปดคน
อืม
อ๋อแปดคนข้าวสิบสอบ
แปดคน ชอบนั่งนี่ก็แป๊บเดียวแล้ว
สีสอบข้าวสารหนึ่งมันได้จากมือ
ไม่
ชี้ชอบหนึ่งก็บ่ฮอดเดือนช้ำนางเอ้ย
ไป
อ๋อ
ชี้เข้าชานนี่ช่องชอบนี่บ่ฮอดเดือนเลย ลูกลายเลย
อ๋อแบบ ยามหนาวแบบนี้ก็ลูกเต้าบ่มีฮอตเสื้อผ้าใส่เนาะ
บ่มี
อันนี้เอื้อยขอถามนี่เป็นหยังคืออยากเอาลูกหลายเอื้อย
บ่จักแล้วเฮาก็บ่จักไปชังเนาะเฮาก็เอาเฮาบ่จัก
บ่ได้คุมไหมบ่
บ่ได้กินยาคุมบ่
บ่เฮาบ่จักยาน้องเอ้ย
บ่จักยา
เฮาบ่จักยาคุม
มาจากยาคุม
บ่เอื้อยนี่บ่เคยกินยาคุมบ่นี่
บ่ค่อยกินได้เห็นค่อยได้ลูกหลายนี่ค่อยบ่ค่อยกิน
ซักก็บ่ได้ซักบ่
ชักก็บ่ได้ชัก
ปล่อยเลย
อำ
ป้ายเลย
อ๋อ
อ๋อเฉพาะจังลูกหลายเนาะ
เห็นเขาว่าเจ้าคือเอาลายเฮาบ่จักเขาว่า
แม่นแหละ
เฮาบ่จักยาคุมเฮาว่าจักเป็นอะไรเฮาก็เว้าแบบซี้
อืม อ๋อ
แต่เกิดมาแล้วง่ายบ่เคยกินบ่นี่
บ่บ่เคยกินเลยเด้ บ่ตามต้องได้นี่เด้
บ่เคยกินเลย
บ่
ตั้งแต่เอากันมาแล้วก็บ่ได้
อ๋อ
เอากัน
เคยกินเลย
บ่เคยกินจักเทื่อ
เอากันแล้วก็ได้ลูกเลยบ่
เอากันแล้วก็เอาลูกเลย
อ๋อพ่อกันอยู่ใช้กับผัว
พ่อในบ้านเขาเองเรามาใช้
เรามาหา
อืม
อืม
เราไปบนได้บนบ้านคอยได้เรามาหา
อ๋อ
แล้วก็เมื่อนำเพิ่นเลย
เจ้ากับเมื่อน้ำเพิ่นเลย
โดย
ได้แต่งได้หยังนะบัว
แต่งเรียบร้อยแล้วแต่งแล้ว
อืม
จากล้านค่ะดอง
หาล้าน
นะล้านกีบนี้
หาล้านเก็บเท่านี้ละ
แต่งแต่หลายปีเต็มเลยเนาะ
อืมหลายปีแล้วลูกจึงไง
อืม
บ้างบ้าง อืม
หาล้านกีบ
และญาติพี่น้องทั้งเอื้อยมีจักคน
มีสาม
เพิ่นก็มี
เอ้ยหันอยู่กรุงเทพ
อืม
อายหันเอาผัวเอาเมียอยู่พ้น เมีย อยู่บ้านนกบัง
อืม
อายคอยอยู่พ้น
ดงบางเคยเขาขาดนี่บ่
พ้นทางนั้นเด้ทางดงเห็นพ้นเด้
มีดงบางอีกธนาคาร
อืม
มีดงบังได้ทางนั้นเด้ ทางพลานพ้นละ
อ๋อ
อยู่ดีลูกนางดีๆนางดี
นั่งดีๆครับ
นางดี อย่าหาเฮาเนาะหันยา อย่าพ้นบังพ้นบังกลางพ้น
เดี๋ยวมาพี่บ่ต้องบ่ดื้อบ่
เออ
น้อยจะเอาเงินให้ซื้อขนมนี่
สิดื้อ บ่ให้เงินซื้อขนมได้จังน่ะดื้อเด้
นั่งดีลูกนั่งดีเฮ้ย
ไปสิพากันดื้อ
ลูกหลายเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
คือไอ้เพิ่นนี่เพิ่นบอกว่าบ่ได้กินยาคุมเพิ่นบ่จัก แต่ก็มีหลายคนนะที่บ่แอนเคยถามว่าเป็นหยังคือเอาลูกหลาย
เขาก็ถามอยู่โดย
ว่ากินยาคุมบ่ได้เพิ่นว่าอ้าว คือว่าจังซั่น
แบบว่า
บัดคนอื่นก็กินได้ เห็นหลายครอบครัวเลยเอ้ยที่ว่าตอบว่ากินยาคุมบ่ได้
อืม
คือทางเอื้อยเพิ่นนี่ตอบตรงๆเลยนะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้กินยาคุม
เพิ่น เพิ่นบ่ได้กินแล้วเพิ่นก็บ่จักอีกก็บ่เคยซื้ออีก
เพิ่นบ่จัก
บ่เคยชื่อบ่เคยไปช่างนางเลย
อืม ในลูกทีปีละลูกบ่
ปีละลูก
อืม
ก็นั่ง
ยัง
สิเอาต่ออีกบ่นี่ก็ได้
บอแล้ว
เห็นในไหนฉันบัดนี้
เป็นได้ซะยาคุมก็บ่ได้กิน
ให้เขา บอ
นะ
บ่ได้อยู่นำกัน
บ่ได้นึง
บ่ให้เพิ่นนอนนำ
อืมเราไปจักดักเราไปจักนอนน้ำดัก
เราไป
เราบ่
เรา
จากนอน
จักนอน
เป็นบา
น้ำช้ำ
นำบ่คุมื้อนี่ฮะ
บ่ว่าดอก
เราเป็นบ้าแล้วเราบ่ฮู้จักหยังน้องเอ้ย
บ่จากนอนน้ำช้ำ อ้าวแล้ว
ไปตับเพลงแล้วหันไปหาไปหาแล้วไป
แล้ว เราไปนอนอยู่ไสฉันเจ้าบ่ได้
ก็นอนเฮือนเรานอนผู้เดียวแล้ว
อ๋อ ยันว่ามานอน
อยู่ในเฮือน
ยันว่านอน
หางนอนไผนอนมันเราบ่จักหยัง
โอ้แบบว่าเราบ่จักหยังเลยไผเว้าหยัง
กินเห็นเนาะกินเห็นคนมาแบบนี้เราไปอยู่ใกล้ช้ำ
ปุ๊บ
ป๊อบ
ไผจะไอเออๆเราอะ
อ๋อ
พอ พ่อคอย
อ๋อ เราเป็นหยังพอเจ้านะ
พ่อเลี้ยง เราบ่เป็นยางลูกก็ ไปก็บ่ได้
อ้าวบ่เป็นหยังคือว่าลูกไปบ่ได้
ลูกลงก็บ่ได้ เราเป็นเปียเป็นลอยอยู่ในเฮือนหั่น
เออว่าอย่างนั้นคือนะว่าบ่เป็นหยัง อืม
จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะทางเอื้อยเพิ่นเว้าแล้วก็ได้
อืม แล้วก็เมื่อเลี้ยงพ่ออยู่นี่บ่มีไฟอยู่นำพ่อ
อ๋อ เลี้ยงพออยู่นี้
มาแต่เฮือนพ่อแล้วมาอยู่พี่ข่อยหั่น
จักปีแล้วมานี่
หากะช่องปีนี้แล้ว
อาขยันมาอยู่นี่นี่ได้
โตย อยู่ดิอยู่ดิ
แต่กี้ก็อยู่พุทธอยู่เฮือนผัว
แต่ เออ
เฮือนผัวกับพออยู่พอกินบ่
อยู่บ้านดงลิงพุ่นละ ก็คือกันนั่นแล้ว
ทุกอย่างคือกัน
ทุกอย่างคือกันว่าพื้นเดี๋ยวนี้แล้ว
อืม
จึงเช็ดน้ำตาเขาจึงให้นางเอ้ยบ่มีข้าวกิน ไปหาไปขอให้ลูกกินนั่น
อืม พอได้เลี้ยงลูกพ่อแม่บ่ได้กิน
พอได้เลี้ยงลูกชุ่มช่ำลูกใหญ่ว่าสิซะ
พ่อแม่บ่ได้กินก็ช่างมันให้ลูกกินก็พอเนาะ
อยู่น่ะคอยอยู่กับพวกคอยเฮือนไปเฮือนมันบ่ได้อยู่นำเขา
อ่าคือข้อยได้ยินอันไทบ้านว่าทางเอื้อยนี่หาคอเข่าเลี้ยงลูกเป็นใหญ่ไทบ้านยังยอมเพิ่นว่าอีหลี
เออแม่น
แม่นบ่
แม่น
อ๋อ
ไปขอฮอดไสแต่ละมื้อเอื้อย
ไปบ้านใดเขาก็ไปหมดทั่วหมดน้องเอ้ย
อ๋อ
เพิ่นก็ให้บ่
ให้
ผู้ให้ผู้บ่ให้บ่
ได้มื้อละจักโลน่ะ
เออคิดว่าเฮามีอันเป็นชอบเพราะละเพิ่นให้ไปขอ ทั่วบ้านนั่นเด้
เพิ่นให้หั้นใด
อ๋อคนละ
เพิ่นให้หั่น
น้อยคนละน้อยเนาะเฮือนละน้อย
เออคนละน้อยคนละน้อยคนละทงคนละทง
อื
ในบ้านนี่ก็เคยขอบ่ในหมู่บ้านอะไร
ม
เออเอื้อยน้องชี้ให้ เขาชงจานแล้วเขาชี้ให้มา
อ๋อเขาเห็นนะเขาสงสาร
อืม
อืม
เขาสีให้
คันแต่ก่อนอยู่บ้านผัวหั้นไปขอเนาะ
ไปขอเขาทุกข์เลยได้น้องเอ้ยมันเฮาอยากเว้าได้ทุกข์เลย
อืม
เฮาจึงเช็ดน้ำตาเองจึงให้ เขาก็จึงยอมเบิ่งลูกเคยหกคน หมดบ้าน
เลี้ยงกันใหญ่เนาะ
เขายอมมาพี่เขาก็ว่าป้าเจ้าแกงลีเนาะเตี้ยเขาว่า
อืม
เลี้ยงลูกจึงใหญ่เขาว่า
ขออันข้าวให้ลูกกินแต่ลูกผู้กกบ่หรือลูกผู้ใดเองเลย
หมดหมู่เขานี่แล้ว
ตั้งแต่กับลูกผู้แรกๆเลย
ดอย
อ๋อ ลูกเลี้ยง
อย่านอนลูกลูกลูกนะ
ถือว่าเก่งอีหลีซะเนาะ
ดอย
ทั้งเอื้อยก็อดทนสู้มาขนาดเนาะ
อดเฮาอดได้ใจเฮาได้อดได้
อื มแต่ผัวบ่เคยไปขอไม่ได้เจ้าไป
ไปคอยมึงจะค่อยได้ไปไปกับลูกชาวคนนี้แล้ว
ไปกับลูกบ่หรือว่าไป อ๋อ
ผัวเขาบ่ได้ช่วยหยังเลย
นั่งได้ลงนะ บ่ได้ช่วยหยังเลยผัวหั่น
อันนี้บ่แอนขอถามแหน่เด้อทางเอื้อยก็เคยเบื่อเพิ่นบ่เอ่ย
เบื่อคือกัน เบื่อคือกันเอื้อยก็เบื่อคือกัน
แต่ว่า
คอยเว้านี่เว้าคู่มือน้องเอ้ย
จำเป็นนะพ่อ อ๋อ
เขาว่าเจ้าอยากไปใช่ก็ไปนะ มันว่าเขาอยู่นี่เห็นยังเขาก็อยู่นี่ลูกเขาอยู่นี่
อืม
อืม
มันว่าเฮ็ดนั่นได้
อาจจะเห็นแล้วมันจำเป็นแล้วเนาะเอื้อยมันเกิดขึ้นแล้วเนาะ
มันจำเป็นแล้วมันก็ใช่แล้วก็อยู่นำกันน้องเอ้ย
อืม
แม่นแล้วก็อดทนสู้ต่อไปนี่แหละ
อดเอาเฮ็ดอะไร
อย่างน้อยก็มีลูกมีเต้ากับเพิ่นแหละ
บังบังกลางพุ่น
จักเฮ็ดจั่งใด
บังกลางพุ่น
คันว่าบ่มีลูกมีเต้าก็ยังมีทางเลือกเนาะเอื้อย
นั่งดีๆ
อันนี้เพิ่นมีลูกมีเต้าแหละก็เลย
แม่น
อืม
ยากแหละว่าง่าย
คอยบ่อยากไผคอยนอนคอยจึงให้เพรียวนางเอ้ย
อื ม
ความทุกข์คอยหั่น เช่นนงก็มึงแต่เข้าให้หมด ไป
อืม
คอเข้าหักคอไปจังแล้วก็ให้เช่นเชื่อแพ้ลูกนงเชื่อ
อ๋อ มีแต่เขาให้หมด
จึกช้ำได้คอยหั่น
เสื้อผ้าหน้าแพรแม้แต่
อยู่ดีลูกอยู่ได้
บ่มีของตัวเองสักอย่าง
บ่มี มาเฮ็ดกินกับน้ำข้าว คู่หาบก็เขาให้
อ๋อ
บ่มีเลยได้นี่เด้
โน่ย
ได้น้ำในไผคืนใช่ไหมเอ่ย
พุ่นไปตักอยู่พุ่นแล้ว ตักน้ำช้างพุ่น
น้ำหั้นนะ
จากน้ำสาง
ตักน้ำช้าง
ทั้งน้ำช้างมาใช้แล้วไผได้ซะ
อ๋อ
ไผ่ก็เฮาบ่มี
ต่อขอต่อน้ำเขาบ่
คอตาน้ำเขาเฮาบ่มี
น้ำเอ้ยน้อง
น้ำเอ้ยน้อง
อ๋อ
เออยามันอย่าเฮ็ดหยังมันยามัน
ทั้งเอื้อยทั้งน้องเพิ่นก็ดีนำอยู่เนาะ
ดีกัน เขาก็บัง
คือว่าแล้วเบิ่งก็ซ้ำเบิ่งกันแหล้วเนาะครอบครัวไผครอบครัวมัน
เออบังก็ซ้ำบังแล้วเฮามีครอบมีครัวแล้ว
คันว่าบ่มีครอบมีครัวก็ ยังว่าอีกอย่างหนึ่งเนาะอันนี้เพิ่นว่า มีครอบมีครัวแล้ว
นั่งดีลูกนั่งดีนั่งดี บักลายนี่ก็นั่งดีแล้ว ดื้อแล้วจะนับเพิ่นมาให้กินขนมมัน
เมื่อเบิ่งสิเอาเงินให้น้องซื้อขนมก็มีเงินอยู่บ่บ่เอ็นก็ได้
ให้น้องผมไปซื้อขนมหน่อย
ยืมนำบ่จ้อยนี่แหละผู้ เงินเขาบ่หลายปานใดผู้มีแต่ผู้
ว้า โธ่
ใบเจ้าผู้
ให้คอยแน่
ผู้
ให้คอยแน่
ฮอดบ่สามพัน
ให้คอยแน่
เดี๋ยวเจ้าเบิ่ง
เป็นแค่ว่าในน้ำตา
<laughs> เบิ่งบ่แม่นก็บ่มีดอกเนาะแต่ก็ยังให้น้องมาซื้อขนม
แมน ให้เพิ่นได้ซื้อขนมเนาะพี่น้องเลย
หก แปดสิบสิบสอง สามโอ้ยบ่ฮอดสามพันซ้ำ สิบสี่ นับเงินได้หมดนี่ โอ้
เงินเงินเลย
อ๋อ
คุมือนี่ปลูกพริกเกลือแป้งนัวนี่หาเงินมาที่ใช้ซื้อนะ
ไปหาเกี่ยวข้าว
อ๋อเกี่ยวข้าวรับจ้าง
รับจ้างเขาแล้วก็
ไปกับลูกนี่แหละเนาะ
ไปกับลูกนี่
อืมเขาจ้างมื้อหนึ่งเท่าไหร่
อ่าหลายบ่จ้อย
มือละแสนแสนเช้า
มื้อละแสนเช้า
หลายอีหลีเบิ่งผู้
อืม
<laughs> หลายเด้อันนี้ อ่าน้องล่ะ
จับมัน
เห็นได้ได้แล้วนั่นนี่
ทูซาเป็นบ่ทูซาด้วยซะ
โทษจ้าน่ะโทษไปใช่เหรอโทษโทษโทษนะเออ
ทูซาด้วยนะ อ่าแบบนี้ไหม
เออ จะกลัวบ่ดื้อเด้อบัดนี้เด้อ
อ่า
เมียนเมียนมาเมียนเมียนมานี่นี่
บ่ดื้อบ่ดื้อ
นี่อ่ะ ให้ก็บ่ได้จึงให้
ๆบ่ได้ซื้อขนม
แม่น
ผมมีคือกันบางแอนก็ได้แต่ก็อยากให้
แม่น
นั่งได้เด้ลูกบ่ได้นั่งได้
บ่ได้อยู่บ่ได้กินบ่ได้ใช้เอาง่ายก็ได้
แม่น
ก็มีอยู่ได้ เอฟ ซี หลายๆคนก็ยังคอมเมนต์เข้ามาว่าการไปถ่ายคลิปนี่เป็นหยังคือบ่มีหยังไปต้อนเพิ่นก็คือเนาะพี่น้องทางบ่แอนนี่ก็อย่าอธิบายเล็กๆน้อยๆก็คือทางบ่แอนนี่ก็เป็นกลางเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่า
อืม
แม่น
ถ่ายแล้วมีคนอยากช่วยเพิ่นบ่แอนก็ จะกลับมาซื้อของซื้ออันนั้นมาช่วยเพิ่นโดยเฉพาะแต่เฮาเองก็สิบ่รอดแหละน้ำมันไปแต่ละมื้อนี่
แม่น
ก็แบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้เข้าใจกันนั่นแหละ บางคนว่าโอ้ยไปถ่ายบ่มีหยังไปต้อนอ่ะให้เลิกถ่ายซะเขาว่า ก็คิดว่าจังไดเนาะพี่น้องเพิ่นก็ล้วนแต่มีความคิดแตกต่างกัน
แม่น ความคิดแต่ละคนมันแตกต่างกันนะ
แต่เรื่องราวก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องทางเอื้อยเพิ่นก็มีลูกอยู่หกคนเนาะ
ลูกน้องหลายบัง
แต่บ่มีเฮือนบ่มีซาน
ซื้อในนั้นนะเจ้านะ
ฮะ
สเตียเนาะ
ชื่อเตี้ย
อ๋อ
บ่มีเฮือนบ่มีซาน อาศัยอยู่เฮือนน้าบ่าว อาศัยอยู่เฮือนหมู่ว่าง่ายก็ได้
แม่นอาศัยของหมู่
แต่ของหมู่
มันยังก็ใช้ของโมมัด
มีหยังทุกอย่างอาศัยหมู่เบิด เห็นแล้วก็ได้คิดว่าจังไดพี่น้อง ก็โอเคนะเอ้ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อถ้าว่ามีโอกาสมื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละสิมา
โดย
แม่น
แวะเด้อเด้อ
โดย
สบายด
สีวัสดี
สบายดี
พากันแหน่มาพี่ดู
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าที่ท่านใดอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาทางหมอจะได้เป็นสะพานบุญให้จังใดก็มื้อนี้ก็ลมแห้งพี่น้องเนาะ ก็ว่าอยากช่วยทางเพิ่นหรือว่าจังใดก็ ลองติดต่อมาพี่น้องเนาะ วอนผู้ใหญ่ใจบุญใจดีช่วยเหลือที่ครอบครัวในการทุกข์ยาก ลูกก็หลายพี่น้องเนาะเลี้ยงลูกเพียงลำพังคือว่าแหละผัวก็เป็นบ้านเป็นงัวไปพี่น้องเอ้ยจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่เจ้าเนาะคลิปนี้ก็กราบคำว่าสวัสดีและสบายดีสบายดี